นี่ครับ เฮามีเซอร์ไพรส์หยังครับ มื้อนี้ครับ ประจำฤดูกาลของเฮาครับ มาแล้วครับ เซอร์ไพรส์ครับ บอกได้เลยว่ากระแทกตับแน่นอนครับ มาประจำการในวงของเฮาเรียบร้อยแล้วครับ Wartech ซุปเปอร์เบส นี่ครับ บ่แม่น 18 นิ้วเด้ครับเนี่ยพี่น้อง 21 นิ้วนะครับ ขุมพลังชุดใหม่ของทีมงานคำผุนร่วมมิตรครับ การันตีเครื่องหมาย Wartech นี่ครับ ด้านหลังยังสวยงาม เอ้ย WT 211 ครับผม บ่แม่น 18 นิ้วนะครับ อันนี้ 21 นิ้วนะครับ 21 นิ้วมาประจำการ กับวงทีมงานคำผุนร่วมมิตรเรียบร้อยแล้วครับ Wartech คุณภาพเสียง ข้างละ 24 นิ้วคือกันครับ 24 นิ้วคือเก่า นี่ครับ ขุมพลังประจำฤดูกาลทีมงานคำผุนร่วมมิตร วันที่ 17 กันยายนนี้ครับ มาพิสูจน์กันได้ครับ มาพิสูจน์กันได้ มาพิสูจน์กันได้นะครับ ว่าเป็นแบบใด นี่ครับ นี่ในส่วนเครื่องปรุงของเขา โอ้ย คำผุนยังใส่ตัวนี้อยู่นะครับ ML 5000 นะครับ ยังใส่ตัวนี้อยู่ แต่ว่าบิ๊กเซอร์ไพรส์ที่สุดก็คือเนี่ยแหละครับ ปีนี้ครับ ขยาย Wartech ตู้ Wartech 21 นิ้วนะครับ กระแทกตับแน่นอนครับ กระแทกตับแน่นอนครับ ฤดูกาลนี้ จัดไป วันที่ 17 มาพิสูจน์กันได้ครับ